สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ พระผงรูปเหมือนรุ่น3หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลกันนะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อยิดนะครับ วัดหนองจอกนะครับ อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เรามาดูพระกัน ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อยิดนะครับ รูปเหมือนนั่งสมาธินะครับ มีตัวหนังสือด้านล่างเขียนหลวงพ่อยิดนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะปัตตลอดนะครับ มีตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นขอบเรียบธรรมดานะครับ สี่ด้านเลย จากหนังสืออมตะวัตถุมงคล หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหน้า58นะครับ อันนี้ จากหนังสือจะเขียนว่าพระผงรูปเหมือน รุ่น3ปี2535นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อยิดนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะปัตตลอดนะครับ พระครูนิยุตธรรมสุนทร นามเดิมว่าหลวงพ่อจิต นามสกุล ศรีดอกบัว เกิดจังหวัด เพชรบุรี พ.ศ. 2467 นะครับ อายุ9 ขวบได้บรรพชาเป็นสามเณร ในวัดบ้านเกิด ฝึกปฏิบัติสมาธิศึกษาอักขระเลขยันต์ศึกษาพระธรรมวินัย จนกระทั่งอายุ 14 ได้ลาสึกออกมาช่วยครอบครัว หาเลี้ยงชีพนะครับ พออายุได้ 20 ปี 2487 ก็ได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดนาพรม จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ได้ฉายา ว่า จันทสุวรรณโน แปลว่าผู้มีวรรณะดุจพระจันทร์นะครับ ขณะบวชท่านได้เดินทางไปศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ต่อมาโยมบิดาของท่านได้เสียชีวิตลง ท่านจึงลาสิกขากลับไปดูแลโยมมารดาและครอบครัว ภายหลังท่านได้แต่งงานมีครอบครัวกับนางทิศ และมีบุตรด้วยกันนะครับ พ.ศ. 2517 ท่านจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ อีกครั้งณพัทธสีมาวัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ และได้ไปจำพรรษาที่วัดทุ่งน้อย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ พ.ศ. 2518 ท่านได้ตัดสินใจสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นมา โดยให้ชื่อว่าสำนักสงฆ์พุทธไตรรัตน์นะครับ พ.ศ. 2527 ก็ได้ขออนุญาตสร้างเป็นวัดนะครับ โดยตั้งชื่อว่าวัดหนองจอก ใช้เป็นชื่อท้องถิ่นเป็นชื่อวัดนะครับ และได้เป็นวัดในปีพ.ศ. 2528 นะครับ วัดปฏิบัติใน1ปีหลวงพ่อยิดจะสรงน้ำปีละ1ครั้งเท่านั้น โดยอนุญาตให้บรรดาญาติโยมที่เลื่อมใสใช้แปรงทองเหลือง ที่ใช้ขัดเหล็กขัดตามตัวแขนขาของท่าน และแปรงทองเหลืองไม่ได้ระคายผิวหนังแม้แต่น้อยนะครับ หลังจากขัดตัวให้ท่านเสร็จ หลวงพ่อยิดท่านจะมอบวัตถุมงคลให้แก่คณะศิษย์นำไปบูชาอย่างทั่วถึง หลวงพ่อยิด เจ้าของเครื่องรางลือลั่นปลัดขิกบินได้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อยิดที่ขึ้นชื่อคือปลัดขิกที่สร้างปาฏิหาริย์บินได้ เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางในหมู่ทหารและตำรวจ ทั้งมีผู้ประสบเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งแคล้วคลาดและโชคลาภจากการบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อติดตัว ชื่อเสียงของหลวงพ่อจึงโด่งดังมากในยุคนั้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อยิดทุกรุ่นถ้าผ่านการปลุกเสกแล้วเชื่อได้เลยว่าดีแน่ ประชาชนทั่วไปจะรู้จักท่านเกี่ยวกับปลัดขิก เพราะท่านสามารถปลุกเสกปลัดขิกลุกตั้งได้ สามารถพิสูจน์ได้ สำหรับปลัดขิกที่ผ่านการปลุกเสกจากท่านมีรายละเอียดดังนี้ 1. ไม่มีคาถากำกับ 2. การค้าขายใช้เอาไปทิ่มกับของที่ขายไม่นานจะเห็นผลและค้าขายดีอย่างเทน้ำเทท่า 3. งูมีพิษจะอ้าปากไม่ขึ้น ถ้าเราเหยียบหรือนอนทับงูจะตาย 4. เรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยเช่น ตะขาบแตนต่อแมลงป่อง เอาไปบนบริเวณที่ถูกกัดต่อยจะหายเป็นปลิดทิ้ง ปีพ.ศ. 2538 หลวงพ่อยิดมรณภาพอย่างสงบ สิริรวมอายุ 71 ปี 30 พรรษานะครับ ถ้าสนใจพระผงรูปเหมือนรุ่น3หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ถ้าสนใจวัตถุมงคลก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ